โอ้ เราก็กินเงาะเป็นแต่แซ่บเลย ขอเรากินก่อน โอ้ ไอ้ไอ้กินเงาะบ่โอ้
อืม
หิวกินน้ำเนี่ย
มาจากไซนี่
แซ่บบ่
โอ้ โอ้
อืม
โอ้อ่า อร่อยเนาะ
ก็หวานเลยอ่ะ
โอ้มัน
อืม
เงาะนี่มันรสดีอยู่ดิ
อืม
อืม นี่เนื้อขาวๆช้ำๆเลยดิเนี่ย
อืมหวานหวานหวาน
โอ้ โอ้
อืม
อืมหวานเนาะ อืม
หวานดีเยอะ
อืมหวานเนาะ อืม
ฉำๆเลย
อืม่ อืมคงคงคงหิวเนาะ
อืม
อืมเจ้าเจ้ามาจากไซแล้วเนี่ย
อืมยางมากเลย
อืม อ๋อ อืมหวานเนาะ
อืม แซ่บอีหลีบางงอยเจ้าไหม
เอา เหรออืม
แซ่บแซ่บแซ่บยินนะ อืม
อืมอืมอืมแซ่บแซ่บอืม อืม
เขาเอิ้นบางงอยยังกับงอโรงเรียนบ่
เออ
อ
อืมคงคงคืงจะใช่มั้ง
ม
อ่ะหวานเนาะ
หวานหวานหวาน
อืม อืมอิ่มไหมล่ะ
อืม
อืม อืม
อืม โอ้โหมาให้หลายวันไหนได้เบอร์ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินอีกนะ อืม
อืม
อืม หวานอีหลีเนาะ
อืม อืมคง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 หวานอีหลีแหละดูแล้ว อืม
อืม
อืม อืม
เป็นอะ
อืม
น้ำแบบช้ำเลยไหม อ
อืมื
ม
ฉ่ำเนาะเอา อืม อืมน้ำลายหกเงี้ยไปเลย
ยอมยอมยอม
อืม
อืม อืม
หืม
มันเป็นยังอ่ะ
หรือยัง อ่ะเอาเอามากินบ้างแล้วเนาะฮะ
อ๋อมันแซ่บเนี่ยมันแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว จุกมันหลุดง่ายเนาะ
แซ่บอีหลีเลยนะ
อืม อืมเอา
อืม
ไปละค่อยเซากินล่ะ อืม
หวานอีหลีเด้ เจ้าเจ้าจีกินมันมันหวานบ่
อืม อืมคงคงหวานเนี่ย
อืม
อืมดูเจ้ากินเนี่ยแหละ หวานจัด
พออิ่มแล้ว
อืม อืมแบบน่าอิ่มเนาะ
อืมอืมสั่งมือกันเนาะ
โอ้ โอ้โห
อืม
เอออันอะที่นี่บ้านค่อยหรือบ้านเจ้าเนี่ย
อืม
โอ้
ขอบคุณหลายๆเลย
เออ
ขอได้นี่เนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวขอไปฝากพี่น้องขอนั่ง
เอาละ โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลืออยู่
อ้าว
โอเคบ๊ายบายแล้ว
โอ้ มาแล้วก็ไป ให้นั่งงงอยู่กับเปลือกกับเมล็ด อืม อืม